And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปแนวทางการอัพมาพักหนึ่งเลยนะครับหลายวันเลยนะครับเพราะว่าพอไปรีวิวแบบเต็มๆมันใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อ1คลิปนะครับก็เลยบางตัวนะครับผมก็อาจจะข้ามๆไปต้องขออภัยด้วยนะครับทำไม่ทันจริงๆนะครับผมเราก็ต้องเลือกระหว่างปริมาณกับคุณภาพ <laughs> อ่ะคลิปนี้นะครับพาทุกคนมาดูร่างใหม่นะครับของ เออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับผมเป็นร่าง Club Selection ของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาวันนี้เลยนะครับผมค่าพลังตัน 99 นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแนวทางการอัพนะครับสำหรับฮาแลนด์ร่างนี้เนี่ยผมจะได้นำ2แนวทางใครอยากได้สวยๆค่าพลังสีฟ้าสีเขียวโชว์สวยๆนะครับหรือว่าจะเอาสายสมดุลล็อกบอลหมุนบอลดีๆนะครับเดี๋ยวก็มีตัวเลือกให้ดู2แนวนะครับรวมถึงเปรียบเทียบกับร่างเก่าๆร่างอื่นๆของฮาแลนด์นะครับว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะจุดเด่นจุดด้อยคือฮาแลนด์เนี่ยผมรีวิวไปบ่อยมากนะครับผมบางคนอาจจะเข้ามาดูคลิปนี้แล้วว่าทำไมพี่ไม่เล่นให้ดูนะครับต้องบอกว่ารีวิวไปบ่อยจริงๆทำไม่ทันจริงๆนะครับผมขนาดแฟรงกี้เดยองผมยังทำไม่ทันเลยนะครับผมหลายคนอยากดูแฟรงกี้เดยองร่างกัดเขียวล่าสุดเนี่ยถ้าไม่ได้ทำคลิปนี้ก็คงทำฮาแลนด์ไม่ทันเช่นกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปทำธุระนอกบ้านด้วยนะครับ CF Fox in the Box นะครับสไตล์เดิมเล่นได้ตำแหน่งเดียวเหมือนเดิมนะครับผมก็เนี่ยแหละครับนี่เป็นเหตุผลที่อาจจะไม่ได้เล่นให้ดูเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้แตกต่างกับร่างอื่นเยอะมากขนาดที่จะต้องแบบไปนั่งทำ 3-4 ชั่วโมงให้ดูนะครับผมจะได้ไปทำคอนเทนต์อื่นแล้วก็ไปทำธุระอื่นๆด้วยนะครับผมอ่ะถ้าอ้าวยังไม่ได้อัพทำตันได้สูงสุดอยู่ที่ 99 นะครับก็ถือว่าเป็นค่าพลังที่สูงนะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่ตัน 100 เลยถ้า 100 มันก็จะไปเท่ากับมันก็จะไปสูสีกับ Showtime ไงซึ่งอันนี้มันเปิดแบบ100 ทอง 200 ทอง 300 ทองแล้วคนที่เปิด Showtime หมดไปกี่พันกี่หมื่นทองนะครับคิดดูนะเราจะอยากได้เท่า Showtime มันก็คนได้ Showtime คนลงทุนไปแรกๆมันก็หมดกำลังใจเล่นนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสมราคาเนาะ auto นำทางแบบนี้ก็จะได้ 99 เหมือนกันนะครับเวลาเรากด auto เนี่ยมันจะมี GK1 มาด้วย1 point นะครับ GK1 มันจะไปเพิ่มจัมป์เว้ยถ้าเราจะอัพค่าทีมก็สามารถเอา GK1 ออกได้นะครับปุ๊บนี่แล้วก็ 96 boost 3 เป็น 99 เหมือนกันนะครับแบบนี้ก็ได้ 99 เหมือนกันนะครับ804 944 แต่ว่าผมไม่ได้มาแนะนำว่าให้กด auto นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับปรับครับแนะนำปรับ 2 แนวไม่รวม auto นะ auto ไม่นับนะครับแนวแรกนะครับดูค่าพลังข้างในเกมรุกตอนนี้ 89 สีเขียวอ่อนนะครับ ball control dribbling เนี่ยก็เป็นจุดอ่อนของฮาแลนด์อยู่แล้วนะครับ70 สีส้มโดยเฉพาะ ball control นะฮะ70 สีส้มนะจำตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วมาดูที่จบสกอร์ finishing ร่างนี้ 92 เลยเดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างอื่นให้ดูด้วยนะว่าแตกต่างกันเยอะแค่ไหนนะครับลูกโหม่ง 75 ฮาแลนด์เนี่ยเหมือนจะมีค่าพลังการโหม่งที่ไม่เยอะนะครับแต่เล่นจริงๆเนี่ยด้วยความที่เขามี super sub ด้วยนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับก็เลยโหม่งดีนะครับผมขอให้ได้ขึ้นเอาชนะคู่แข่งได้นะครับ heading เป็นเรื่องรอง <laughs> ลูกโค้ง 72 ฟรีคิก 70 นะครับ สีส้มๆ นะครับผม speed 88 นะร่างนี้นะครับผม speed ต้น 79 แหม speed ต้นนะเราอาจจะต้องทำให้เป็น 80 สีเขียวอ่อน เตะแรง Kicking Power 91 jump 80 นะครับ ความแข็งแกร่ง 92 นะครับ อันนี้คือ auto นะครับ ทีนี้แนวที่ 1 เนี่ย มันจะเป็นแนวที่เราจะเพิ่มเกมรุกนะครับ เพิ่มเกมรุกนะครับ จากเดิมตอนนี้ 89 สีเขียวอ่อนนะครับ เราจะเพิ่มให้เป็น 90 สีเขียวเข้ม เพิ่มเกมรุกไปอีกสเกลหนึ่งเลยนะครับ รวมถึงเราจะได้ speed ต้นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ speed ต้น 79 สีส้มเนี่ยเราก็จะเพิ่มเป็นสีเขียวอ่อนด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องไปเสียสละ shooting นะครับผม shooting ตอนนี้เนี่ยจบสกอร์อยู่ที่ 92 นะครับ อาจจะต้องลดลงนะครับผม ลดไปนะ จาก 8 ตอนนี้ shooting นะครับ ลดลงเหลือ 7 ปุ๊บนะครับ แต่ว่าข้อจำกัดคือเราจะได้ยิงลูกฟรีคิกเนี่ยจากสีส้มเป็นสีแดง 69 ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าปกติเราไม่ได้ใช้ฮาแลนด์ยิงฟรีคิกอยู่แล้ว ผมว่าไอ้เรื่องนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมไม่เป็นไร เราจะได้ progression point ขึ้นมา 3 ใช่ไหม3 point นี้นะครับผม อันนี้รวมจาก GK1 ที่เราลดออกไปด้วยนะครับ เอามาใส่ที่ Dexterity เลยนะครับ Dexterity เนี่ยเราจะอัพจาก 9 เป็น 10 ต้องใช้ progression point 3 point เลยนะครับ ก็ใส่ไปเลย 9 เป็น 10 ปุ๊บนะครับ เราจะได้เกมรุก offensive awareness เป็น 90 สีเขียว หรือสีฟ้าอ่อนไปเลยนะครับ แล้วก็จะได้ speed ต้นนะครับเป็น 80 นะครับ แล้วก็ balance ทรงตัวนะก็ยังน้อยอยู่ดี balance น้อยอยู่แล้วนะครับฮาแลนด์จะค่อนข้างทื่อๆ แข็งๆ นิดนึง จังหวะเลี้ยงจังหวะล็อกนะครับอ่ะถ้าแบบนี้นะครับผมก็จะเพิ่มศักยภาพเกมรุกนะครับให้หาช่องดีขึ้นนะครับ แต่สไตล์ของเขาเป็น Fox in the Box นะ ถ้าเคยเล่นก็เข้าใจดีอยู่แล้วนะครับผมจะไม่พูดถึงรายละเอียดในการเล่นแล้วกันเพราะว่ารีวิวไปเยอะมากในการเล่นนะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปฮาแลนด์รีวิวคลิปนี้คลิปแรกของผมนะฮะไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับร่างอื่นๆเนี่ยสไตล์การเล่นเหมือนกันเลยวิธีการเล่นเหมือนกันเพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่การอัพนะครับอ่ะถ้าแบบนี้นะก็ลองกดให้ดูฮะกด auto ไปนะครับเปิบ 99 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อดีคือค่าทีม play style level ของเราแค่ 96 นะครับ ก็ตัน 99 แล้วนะครับ ไม่ต้องทำค่าทีมถึง 100 นะครับ เท่ากันกับกด auto กด auto ก็ทำค่าทีม 96 ก็ได้ 99 เหมือนกันนะครับผม อันนี้คือแบบที่ 1 นะครับ เราจะได้เรื่องของเกมรุกนะครับ แต่ว่าก็จะมีค่าพลังสีฟ้านะครับ 1 2 3 4 4 อย่างนะครับผมสวยๆไปนะครับอ่ะอันนี้คือแนวที่ 1 ที่ผมจะแนะนำนะครับผมไม่รวม auto นะ ส่วนแนวที่2นะครับถ้าเกิดใครอยากได้ค่าพลังข้างในนะครับให้มันมีสีฟ้าสวยๆเข้มๆสวยๆ5อย่างฟ้า 5 อย่างนะครับได้ฟ้า 5 อย่างนะครับผมก็แนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีที่2นะครับขอบคุณคุณเก่งด้วยนะครับที่ทักแชทมาบอกนะฮะผมกด reset ก่อนนะครับผมแนวที่2นะเกิดใครอยากได้ข้างในสวยๆ แบบค่าพลังสีฟ้า 5 อย่างนะครับ กด auto ไปเหมือนเดิมนะครับผมก็ลด GK1 ออกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไอตัว Finishing นะครับจบสกอร์เนี่ยเราลดไป 2 แต้มเลยนะครับผมจาก Shooting 8 ตัวนี้ลดลงเหลือ 6 เลยนะครับปึ๊บปึ๊บนะฮะลูกโค้งยังเป็นสีส้มอยู่นะครับยังพอใช้ได้อยู่นะครับจบสกอร์ Finishing ก็ยังเป็นสีฟ้าสีเขียวเข้มอยู่นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่นะครับผมแต่สิ่งที่จะต้องลดเพิ่มเติมสำหรับวิธีนี้นะครับก็คือเราจะต้องลด dribbling ออกด้วยนะครับ dribbling ตอนนี้เนี่ย4นะฮะต้องลดลงเหลือ 2 นะครับแต่สิ่งที่จะแลกมาแล้วเสียไปนะครับก็คือ ball control ฮะสีส้มมันจะกลายเป็นสีแดงเลยนะครับผมว่า ball control เป็นค่าพลังที่จำเป็นสำหรับกองหน้าอย่างฮาแลนด์นะครับผมคือเขาครองบอลไม่ดีเลี้ยงบอลไม่ดีนะครับผมค่าพลังที่มันพอที่จะประคับประคองให้ จังหวะพลิกบอลจับบอลหมุนบอลได้ดีก็คือ ball control นี่แหละครับผมจับบอลดีจับบอลไม่ลั่นพลิกหมุนได้อะไรนะครับ ball control เนี่ยก็ถ้ามันเป็นสีแดงเลยผมค่อนข้างเป็นห่วงนะครับแต่นี่คือจะอัพให้ดูในทีที่2นะครับเราต้องเสียสละ ball control เป็นเหลือ 68 นะครับ dribbling เหลือ 2 นะครับเราจะได้ progression point เนี่ยคืนมาถึง7 point ใช่ไหม7 point นี้นะครับเอาไปใส่ dexterity นะครับผมจาก 9 เป็น 10ปุ๊บเราจะได้ offensive awareness นะครับเป็น 90 สีเขียวอ่อนนะครับ finishing สีเขียวอ่อนนะครับแต่เราเหลือ progression point อีก4 point นะฮะก็เอาไปใส่ที่ lower body strength ต่อเลยนะครับ lower body strength เนี่ยก็จะไปเพิ่ม speed นะครับเราได้ speed เป็นสีฟ้าเพิ่มอีกนะครับปึ๊บเข้าไปก็เป็น 90 สีฟ้านะครับผม kicking power เพิ่มเป็น 93 เลยนะครับความแข็งแกร่งเพิ่มเป็น 92 จากเดิมเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้เราใช้แค่ 4 เนี่ยมันก็จะได้แค่สีฟ้า kicking power กับความแข็งแกร่งนะครับผมทีนี้เราใส่มาเป็น 6 เลยนะครับก็ได้ speed เพิ่มขึ้นนะครับวิธีนี้เราจะได้สีฟ้า 5 อย่างเลยนะครับผมเกมรุก 90 นะครับจบสกอร์ 90 นะครับ speed ความเร็ว 90 นะครับเตะแรง kicking power 93 นะครับความแข็งแกร่ง 92 นะครับผมอ่ะก็ได้ 99 เหมือนกันนะฮะ overall ตัน 99 เหมือนกันสำหรับวิธีนี้นะครับแต่ว่าเราจะต้องทำค่าทีม 100 ด้วยนะ ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งของวิธีนี้นะครับเดี๋ยวผมหาตัวเพิ่มค่าทีมนิดนึง นี่ฮะต้องทำค่าทีม 100 ด้วยนะครับ ถ้าทำค่าทีมน้อยกว่า 100 เราก็จะได้ 98 นะครับผม <laughs> อันนี้คือข้อจำกัดนะครับผม แต่ว่าข้างในสีฟ้าได้ 5 อย่างจริงๆนะฮะนี่ครับสวยมาก สวยนะ แต่ว่าก็ต้องแลกมาเรื่อง ball control นะครับผม อันนี้คือวิธีที่2นะฮะ แต่ส่วนตัวผมนะ ผมจะขอใช้วิธีที่1นะครับ อันนี้กดให้ดูนะ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องค่าทีมเรื่องอะไรด้วยนะครับ ผมว่าผมไม่อยากเสีย ball control นะครับ เพราะว่าคือข้างในมันสวยก็สวยก็จริงนะครับ แต่ว่าคู่แข่งหรือว่าคนอื่นเขาก็มาเห็นค่าพลังข้างในเราไม่ได้นะครับ เราเห็นแค่คนเดียวไงถูกปะแต่มันอยู่ที่การเล่นเป็นหลักด้วยนะครับผมใช้วิธีที่ 1 แล้วกันนะครับผมลด shooting นะครับไปใส่ dexterity นะครับเพราะว่าวิธีนี้ไม่ต้องใช้ค่าทีมถึง 100 นะครับเราก็ทำได้ 99 แล้วนะครับ แล้วแต่ชอบนะก็เป็นแนวทางในการเลือกแล้วกันนะครับว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับผมส่วนสกิลนะครับผม pattern ของฮาแลนด์ก็สกิลเดิมนะครับมี heading chip shot control rising shot long range shooting off body finishing นะ heel trick first time shot ยิงจุดโทษ super sub fighting spirit นะครับผมสกิลที่จะใส่เพิ่มเติมนะครับแนะนำ5สกิลอันแรกเลยนะครับก็คือ aerial superiority นะครับเป็นสกิลที่เพิ่มโอกาสในการเอาชนะลูกกลางอากาศนะครับสกิลที่สำคัญสำหรับฮาแลนด์เลยนะครับใส่เข้าไปสกิลที่1นะครับสกิลที่2นะครับผม sole control นะฮะเป็นสกิลที่จังหวะจับบอลจังหวะเสี้ยวครึ่งจังหวะเสี้ยวจังหวะเนี่ยมันก็จะมีผลในเรื่องของการล็อกนิดหนึ่งนิดหน่อยนะครับใส่ sole control เข้าไปนะครับเป็นสกิลที่2นะครับสกิลที่3นะครับผม one touch pass นะครับสกิลทำชิ่งนะครับผมก็ถ้าเน้นเปิดมงไม่ได้เน้นทำชิ่งนะฮะก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่มันต้องมีจังหวะได้ชิ่งบ้างนะครับผมใส่สกิล one touch pass เข้าไปนะครับหลักๆผมก็จะแนะนำ3สกิลนี้ก่อนนะฮะ3สกิลที่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องใส่ถึง5สกิลก็ได้นะครับ3สกิลเนี่ยผมว่าจำเป็นแล้วล่ะแต่ถ้าเกิดอยากจะใส่ให้เต็มที่เลยนะครับผมสกิลต่อมาก็จะเป็นอย่างเช่น double touch นะครับผมแล้วก็ flip flap นะใส่ก็จะเป็น special double touch ไปเลยนะกลุ่ม special double touch นะเพราะเราใส่ sole control ไปแล้วใช่ปะหรือ Marseille turn อะไรพวกนี้นะครับผมก็ แนะนำได้นะฮะ ถ้าเกิดเอาไว้แบบเอาตัวรอดในการล็อกบอลเลี้ยงบอลนิดหนึ่งนะฮะแต่ 3 สกิลแนะนำให้ใส่ก่อนเลย Aerial Superiority นะครับ Sole Control และ One Touch Pass นะครับ เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบ Erling Haaland นะครับผมร่างนี้กับร่างอื่นๆ ให้ดูนิดนึงนะครับผมเอาเป็นร่างที่ออกมาเมื่อไม่นานนี้นะครับผมขอเป็น Showtime 2ร่างนะครับแอปนี้จะเปรียบเทียบได้แค่ 4 ร่างนะครับร่าง Club Selection ช่วงเมษายนละกันนะครับเผื่อบางคนยังมีอยู่นะครับสี่ร่างนี้ละกันนะครับถ้าเปรียบเทียบเฉพาะ 4 ร่างนี้นะครับผมร่างซ้ายมือคือร่างล่าสุดของเรานะฮะจะเป็นร่างที่มีค่าพลังเกมรุกเนี่ยน้อยกว่าร่าง Showtime นะครับแน่นอน Showtime ก็ต้องเก่งกว่าอยู่แล้วเนาะ Showtime เกมรุกดีกว่านะครับผมแต่ว่า ball control ของเราได้ 70 นะครับแต่เมื่อกี้เนี่ยถ้าเราลดลงมันก็ไม่ถึง 70 นะครับเลี้ยงบอลครองบอลจะมีร่าง Club Selection นะฮะร่างขวามือสุดนะครับจะดีที่สุดนะครับผมสีแดงๆนี่คือดีสุดนะครับแต่จบสกอร์สู้ร่าง Showtime ไม่ได้นะครับเตะแรงสู้ร่าง Showtime ไม่ได้นะครับแต่เราได้ลูกโค้งกับลูกฟรีคิกเนี่ยที่สู้กันได้นะเท่ากันได้นะเท่ากันนะครับได้ความแข็งแกร่งเท่ากับร่าง Showtime หนึ่งร่างนะครับที่มีสกิลพิเศษนะที่เหลือก็ภาพรวมสู้ร่าง Showtime ไม่ได้ก็ว่ากันตรงๆนะครับร่าง Showtime ทั้งสองร่างมีร่างหนึ่งมีสกิลพิเศษร่างหนึ่งไม่มีนะก็ต้องดีที่สุดอยู่แล้วนะครับสำหรับฮาแลนด์นะครับผมแต่ฮาแลนด์ก็ยังเป็นฮาแลนด์นะครับ pattern ของเขาก็ยังเล่นเหมือนเดิมคล้ายๆเดิมนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ผมอาจจะไม่ได้รีวิวเล่นให้รับชมกันนะครับไม่งั้นคงได้ลงคลิปนู่นเลยค่ำๆเลยนะครับหรืออาจจะไม่ได้ลงเลยเพราะต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ฮาแลนด์นะครับก็ยังเป็นนักเตะ super sub ที่ดีที่สุดในหัวใจของหลายๆคนนะฮะรวมถึงผมด้วยนะครับผมหลายคนอาจจะชอบ super sub ตัวอื่นเอาสกิล super sub ไปใส่ให้ตัวอื่นนะครับแต่ฮาแลนด์นี่น่าจะเป็นราชา super sub เลยนะถ้าเราจัดอันดับ super sub ที่ดีที่สุดนะครับก็คงต้องเป็นฮาแลนด์นี่แหละครับหนีไม่พ้นอันดับที่1เนาะแต่บางคนก็ใช้เป็นตัวจริงนะไม่ต้องเป็นสำรองด้วยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้
Seen a lot of change,
นะใครยังไม่ได้กดติดตาม
been through a lot of pain.
ช่อง bomzaghi review ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ครับผมสำหรับแพ็คแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้าอยากจะให้รีวิวในทางการอัพนะครับผมตัวไหนอีกนะฮะสามารถคอมเมนต์ได้
Some things are not the same as they were a year ago.
แต่ถ้าเป็นคลิปเต็มๆอาจจะทำไม่ทันนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be.